พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองมวยโอลิมปิก เมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองผ้าไหมมัดหมี่โลก ขอนแก่นในวันนี้มีความเจริญในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นในด้านเศรษฐกิจ การเมือง การปกครอง ด้านการศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม และศิลปะ ห่างจากตัวเมืองขอนแก่น ไปทางทิศใต้ประมาณ สี่สิบสี่ กิโลเมตร ตามถนนมิตรภาพเส้นขอนแก่นกรุงเทพ ถึงสี่แยกอำเภอบ้านไผ่แล้วเลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนแจ้งสนิท อีกประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ก็เข้าสู่เขตอำเภอชนบท เมืองแห่งวัฒนธรรมและศิลปะ อำเภอที่ได้ชื่อว่า เป็นเมืองผ้าไหมมัดหมี่ของจังหวัดขอนแก่น และเป็นที่ตั้งของศาลาไหมไทยในโครงการพระราชดำริ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ นายเจษฎา มิลินทางกูล อดีตนายอำเภอชนบท ร่วมกับนายสมเกียรติ นาวเพ็ญ อดีตผู้อำนวยการศูนย์ฝึกวิชาชีพ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ในขณะนั้นได้มีแนวคิดร่วมกัน ที่จะหาทางช่วยเหลือชาวอำเภอชนบท ที่มีรายได้น้อยหลังจากการเก็บเกี่ยว ด้วยการพัฒนาอาชีพ การทอผ้าไหมของประชาชน ซึ่งเป็นอาชีพที่ได้รับการสืบทอดมาหลายชั่วอายุ โดยใช้โรงเลี้ยงไหมของอำเภอชนบทที่มีอยู่แล้ว ซึ่งทรุดโทรมและเลิกเลี้ยงไหมมานาน เพื่อปรับปรุงให้เกิดประโยชน์ ใช้เป็นแหล่งสาธิต ฝึกอบรม การทอผ้าไหมมัดหมี่ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นายสมเกียรติ นาวเพ็ญ ได้เสนอโครงการพัฒนาโรงเลี้ยงหม่อนไหม อำเภอชนบทที่จัดทำไว้ ขอนำเข้าสู่โครงการน้ำพระทัยจากในหลวง เพื่อพัฒนาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือโครงการอีสานเขียว ซึ่งได้รับความสนใจ ซักถามจากที่ประชุมเป็นอันมาก และนายอาทร จันทรวิมล ผู้อำนวยการกองกองวิทยาลัยเทคนิคในขณะนั้น ได้ขอดูพื้นที่โครงการ พร้อมให้คำแนะนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์หลายอย่าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ศูนย์ฝึกวิชาชีพขอนแก่น ได้มอบหมายให้ นายวีรพล เวชประสิทธิ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการในขณะนั้น ดำเนินการปรับปรุงโครงการ จัดทำรายละเอียด ศึกษาความร่วมมือจากท้องถิ่นภาครัฐและเอกชน เพื่อเสนอต่อที่ประชุมในการจัดทำโครงการอีสานเขียว โดยใช้ชื่อโครงการว่า โครงการศาลาไหมไทย โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อยกระดับรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่น สอง เพื่อเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับกระบวนการผลิตผ้าไหม สาม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้จังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โครงการศาลาไหมไทยได้รับการเห็นชอบและอนุมัติงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า วิทยาลัยได้เสนอโครงการศาลาไหมไทย ร่วมเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ กระทรวงศึกษาธิการได้รับความเห็นชอบอนุมัติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานนาม อาคารพิพิธภัณฑ์ศาลาไหมไทย ว่าอาคารเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา มหาราชินี เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก กรมอาชีวศึกษาได้กราบทูลเชิญ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธี เปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา มหาราชินี อันเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นหาที่สุดมิได้ สุภฤกษ์เบิกดิถีศรีสวัสดิ์ เฉลิมฉัตร แก้วเกล้าพระเจ้าฟ้า ทรงสนองสืบสานพระมารดา เปิดศาลาไหมไทยในวันนี้ ศาลาไหมศูนย์รวมไหมในชนบท ล้วนงามงดวิจิตรสรรบรรเจิดศรี ด้วยดำริพระมหาราชินี ลาดสุขีตามวิถีอีสานไทย อัญเชิญไตรรัตนามาปกปัก เทวารักษ์สิงสถิตอยู่ทิศไหน บันดาลดลทูลกระหม่อมพระจอมใจ สิรินธรสิริไทย จำเริญเธอ กรอบและแนวคิดโครงการ โดยคณะกรรมการบริหารศาลาไหมไทย ได้กำหนดได้ว่า ศาลาไหมไทยควรเป็นศูนย์ฝึกศึกษา พัฒนา และอนุรักษ์ผลิตภัณฑ์ไหม กิจกรรมหลักที่สำคัญตามวัตถุประสงค์ของศาลาไหมไทยคือ หนึ่ง งานนิทรรศการและพิพิธภัณฑ์ สอง งานค้นคว้าและพัฒนาอุปกรณ์ ผลิตและกระบวนการผลิตไหม สาม งานส่งเสริมอาชีพและฝึกอบรม การนำวัตถุประสงค์ของโครงการศาลาไหมไทย สู่การปฏิบัติ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ได้ดำเนินการดังนี้ เป็นศูนย์ศึกษา จัดเก็บ รวบรวมข้อมูล สาธิต จัดแสดงนิทรรศการไหม ผลิตภัณฑ์ไหมอย่างครบวงจร เพื่อเผยแพร่ความรู้ทั่วไป ความรู้เฉพาะแก่ประชาชน และบุคคลที่สนใจ ได้ศึกษาค้นคว้า วิจัยและพัฒนา เป็นศูนย์ศึกษาวัฒนธรรม ประเพณีพื้นบ้านอีสาน เกี่ยวกับการดำเนินวิถีชีวิตประจำวัน การหาเลี้ยงชีพ การประกอบอาชีพ ดนตรีพื้นบ้าน และการละเล่นพื้นบ้าน เป็นศูนย์พัฒนา ฝึกอบรม เพื่อเพิ่มคุณภาพผ้าไหมมัดหมี่ ผลิตภัณฑ์ไหม ส่งเสริมอาชีพการทำไหม ซึ่งเป็นอาชีพที่ควรอนุรักษ์ของคนอีสาน เป็นศูนย์อนุรักษ์ ได้จัดเก็บรักษาผ้าไหม ลายผ้าไหมที่เป็นผ้าโบราณ สมัยนิยม เพื่อศึกษาวิวัฒนาการที่มา แหล่งกำเนิดในเชิงโบราณคดี ประวัติศาสตร์ และศิลปะ เพื่อการส่งเสริมการทำผ้าไหมมัดหมี่สู่สากล ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นได้รับงบประมาณในการจัดตั้งโรงงานต้นแบบ ถ่ายทอดเทคโนโลยีชั้นสูง เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งทอนาโน เป็นแหล่งที่สามของประเทศ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ ในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น และยกระดับมาตรฐานสิ่งทอทั้งระบบ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ได้เปิดให้มีการเรียนการสอนหลักสูตรการทอผ้าไหมมัดหมี่ และผ้าพื้นเมือง ได้จัดเป็นหลักสูตรระยะสั้นให้กับนักเรียน นักศึกษา วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น และประชาชนทั่วไป ส่งเสริมการทอผ้าไหมมัดหมี่ ไปที่จังหวัดยโสธร จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดใกล้เคียง ตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร